หลังจากจัดแสดงคอนเสิร์ตอำลาไปแล้ว เมื่อวันที่ สาม เมษายนที่ผ่านมาค่ะสำหรับวงดนตรีเพลงเพื่อชีวิตในตำนาน อย่างคาราบาว ก่อนที่จะหยุดพักวงตามที่แอ๊ดคาราบาว เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้ แต่ในงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะน้าแอ๊ดได้ประกาศข่าวใหญ่กับบรรดาแฟนเพลงว่าจริงๆ แล้วผมตั้งใจหยุดวงจริงๆ เดือนเมษายนนี้ หลังจากวันที่ สี่ เมษายนไปแล้ว ก็จะไม่มีคาราบาว แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องที่ทำให้ผมแค้น และผมทนไม่ได้กับธุรกิจของประเทศไทย ที่แม่งผูกขาดกันมานานแล้ว ทุกวันนี้ผมเหลือเวลาอีกไม่มากที่จะเล่น หลังจากนี้ไปก็หมดแค่วันที่ สี่ เมษายน ผมไปเล่นที่ไหนก็บอกว่าขอเอาเบียร์คาราบาวไปขายได้ไหม ปรากฏว่ามีเบียร์ยี่ห้อหนึ่งไม่ยอม บอกว่าถ้าเอาเบียร์คาราบาวไปขายจะถอนให้หมด มีอำนาจ มีการผูกขาดมานาน ผมขายเบียร์ไม่ได้ เพราะเขารู้ว่าเบียร์ของเราอร่อย ดี และเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทย คนได้กินเบียร์ดีๆ จากเยอรมัน ที่มันเป็นต้นตำรับเบียร์โลก ผมฮึดสู้ ผมจะหยุดแค่เมษายนเดือนเดียว เดี๋ยวกูจะกลับมาใหม่ มาสู้กับมึง จริงๆ ผมต้องการพักวง เพราะเราเหนื่อย เราแก่ แต่ผมต้องช่วยพี่เทีย ไม่งั้นเราแย่แน่ ประเทศนี้เป็นประเทศที่มีเจ้าสัวไม่กี่คนที่ผูกขาด ผมอยากให้แม่งรู้ว่าพวกเรายาจกแบบนี้จะรบกับมึง คอยดูก็แล้วกัน ไม่ได้ดราม่า จริงๆ ตั้งใจเลิกจริงๆ รบกับแม่งเลย